สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้เรามาส่งผักนะครับที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ เสร็จจากตลาดสี่มุมเมืองเราก็จะไปที่ อำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรี ช่วงนี้รอรถอยู่นะครับรอรถที่จะมาลงจำนวนร้อยสิบ ห้าถุง นะครับเราก็จะไปต่อที่ โน่นยัง อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับอันนี้คือ การส่งผักของภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนลนะครับวันนี้ แม่บ้านมาช่วยนะครับเพราะว่า มันหลายจุดหลายเจ้านะครับก็เลยมาช่วยกันนะครับ เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่งนะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าลงผัก ยังไงแบบไหนวันนี้ให้แม่บ้านลงนะครับเรามาชมกัน มาช่วยกันนะครับจะได้เร็ว
หมดร้อยสิบห้าถุงจ้ะ
ร้อยสิบห้าถุง เดี๋ยวดูก่อน การลงเป็นยังไง
มันมีอยู่พวงนึงอ่ะ มันอ่ะมันเป็นหนึ่งจุดหนึ่งอ่ะ
ดูการลงการเรียง เราไปส่งที่แผง นี่คือวิธีการลงนะครับท่านผู้ชม ให้ชม ทุกเที่ยวนะครับจะได้เห็น สภาพการทำงานของ อาชีพแม่ค้าแม่ขายนะครับว่ากลางคืนเราทำแบบไหน ในตลาดก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟข้างในก็สว่างมีสี่ช่อง ของเราช่องที่สามนะครับ ช่องที่สามนี่คือบรรยากาศของยามเย็น ตลาดสี่มุมเมืองครับในช่วงที่เราลงผัก ร้อยสิบห้าถุงนะครับทั้งหมด ช่วงนี้มันยัง ช่วงใกล้สงกรานต์นะครับตลาดก็จะเงียบเหงานิดนึง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมตอนเข้าไปส่งในแผงแล้วกันครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปช่องที่สามครับ ช่องที่สามไปส่งช่องที่สาม นี่คือบรรยากาศช่วงค่ำคืน ของตลาดสี่มุมเมืองบรรยากาศกลางคืน นี่คือบรรยากาศของตลาดสี่มุมเมืองนะครับให้ท่านผู้ชมชม ต้องรถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวอ่ะ โอ้สตอสตอเนี่ยเอาไปปลูกหรือเปล่า เออตรงนี้ นี่นะ เออโอเคครับท่านผู้ชมถึงแล้ว นะครับคือถึงเรียบร้อยนะครับนะข้างหน้าหรือเปล่า ตรงนี้ อ๋อโอเค อย่างนี้ไปด้วย ดูเอาของเขา
สวัสดีจ้า
จากจากฟาร์มภัทรวดีมีของมาฝาก
ของฝากเล็กๆน้อยๆจากเพชรบูรณ์ ไม่เคยเข้ามาสักที
วันนี้เจ๊
ให้เซ็นไหมคะจ้าเซ็นค่ะ
เจ๊ที่หาเซน อันนี้คือบรรยากาศของการขายนะครับ อันนี้คือลักษณะของการขายว่าขายแบบไหนอะไรยังไง นะครับผมชายให้ดูนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ ไม่เคยเห็น อันนี้คือบรรยากาศของการส่งนะครับส่ง อ๋อโอเคครับ อันนี้เป็นผักพื้นบ้าน ผักพื้นบ้าน อ๋อโอเค ไปแล้วครับ ไป เราเดินกลับไปที่รถนะครับส่งเรียบร้อยถือว่าจบภารกิจ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสตอเหมือนน่าจะขายทั้งพวง นะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศช่วง หนึ่งทุ่มตรงนะครับสิบเก้านาฬิกาในนาฬิกาบอก นี่คือบรรยากาศของตลาดสี่มุมเมือง บรรยากาศของ ให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ขายของ ค่อนข้างจะ อาชีพ ถนัดแต่ละอาชีพแหละครับ อ้าวโอเคครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ซับสไครบ์ถูกใจให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ